แค่เห็นหน้าเฌอผมก็หงุดหงิดแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยน้องเฌอ สั้น
คนไม่มีเหตุผลแบบพี่ซันเฌอก็ไม่อยากคุยด้วยเหมือนกันค่ะ
เด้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  เด้
โอ้สู โอ้ยไปขอนแก่นแทนที่สิได้พักสิได้ผ่อนข้าจะไปเคลียร์เรื่องให้ลุงเอ บักว่าเป็นตาสิแตกตัวก็อ้อ
เศร้าจมเนี่ย จมอยู่หั่นละสองมือแล้วเนี่ยฮะบ่เศร้ากันเถอะคอยก็ซอยแล้วเคลียร์แล้วจบแล้วเข้าใจบ่เศร้าจมไปแล้ว
เออ
เออเศร้าหัวซ่าคอยได้แล้ว แกเนี่ยไปสนใจน้องชายของแกแล้วก็น้องสาวแกดีกว่าเพราะป่านนี้เนี่ยเฌอบังคับให้ซันเนี่ยมันกินกบกินอึ่งได้หรือยัง
เนี่ย เออว่ะ
ทำกับพี่แบบนี้ได้ไงเฌอ
หึ
หืม
เป็นยังกันอ้อบัดนี้
เห็นแบบดู ยังกันสู
โอ้ยเป็นยังกัน
โอ้โหเฌอเดี๋ยวนี้กล้าปาหมอนใส่พี่เลยเหรอ
เอ้าก็เมื่อกี้พี่ซันโวยวายใส่เฌอนี่คะเฌอแค่ป้องกันตัวถ้าทำอีกนะเฌอก็ตาย
หยุดเลยหยุดเลยที่พี่โวยวายเนี่ยเป็นเพราะว่าเฌอทำผิดเฌอไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ก็เฌอบอกแล้วไงคะว่าเฌอไม่ผิด
พี่ผิดอะไรอะทำไมต้องโดนหมอนปลาใส่หน้าด้วยอะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูเดี๋ยวทั้งสองคนเลยเป็นอย่างกันอีกฮะทำไมไม่คุยกันดีๆทะเลาะกันทำไม
ไม่คุยพี่ ถ้าจะคุยพี่คุยเอง แค่เห็นหน้าเฌอ ผมก็หงุดหงิดแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยน้องเฌอ สั้น
คนไม่มีเหตุผลแบบพี่ซันเฌอก็ไม่อยากคุยด้วยเหมือนกันค่ะ
เด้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  เด้เด้
โอ้สู
เอาเอา
ไปกันเบิดเลยบาทนี่ พี่พอลล่า ตกลงสองคนนี้ทะเลาะอะไรกัน
ถ้าพี่รู้พี่จะมายืนทำหน้าโง่แบบนี้เหรอคะ
เอ้า
ก็พี่ก็มาก่อนคุณเอิร์ธกับคุณวินแป๊บเดียวเองค่ะไม่รู้สองคนนั้นทะเลาะอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย หรือว่าเป็นเรื่องกินอื่น
ถ้าไม่รู้ก็ต้องลองไล่ค่ะ ถ้าไม่เรื่องอึ่งก็อ๋องอ่างอีอ้าง
โอ้ย
นี่ อึดอัด
พี่พลา
ฮะ
น้องเฌอยังเก็บตัวเงียบอยู่เลย
อืม
แล้วนี่ไอ้ซันยังไม่บอกใช่ไหมว่าตกลงมันทะเลาะกันเรื่องอะไร
ยังเลยค่ะ โดนคุณวินลากออกไปให้เลี้ยงขนมบอกโทษฐานที่โดนปาหมอนใส่หน้า
หืม ขนาดนั้นเลย
เออเลยไม่รู้เป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยซุ่มผีกบ
ซอยกันเนี่ยซอยกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ทิ้งแบบนี้เนี่ยเฮ้ย
มียังสูมียังสูมียังมียัง
เอาเอาหามาหามา
เฮ้ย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 
โอ้ยแล้วพี่เคลี้ยงรองเท้าเหมือนไหมเนี่ย
ก็เพราะแกนั่นแหละมัวแต่หงุดหงิดเดินไม่มองทางจนไปเหยียบหางหมาเข้าหมาวิ่งไล่กัดเลยเนี่ย นี่ไม่ต้องเลย ฉันว่าจะไม่ใส่ใจแล้วนะแต่ขอถามหน่อยเถอะฉันทนไม่ไหวแล้วทั้งเรื่องหมอนทั้งเรื่องหมาเนี่ย
อืม
แกทะเลาะอะไรกับเฌอฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่บอกเนี่ย ฉันจะเอารองเท้าแกอีกข้างหนึ่งขึ้นมานะครั้งนี้จะไม่ปาใส่หมาแล้วจะมาตบปากแกเนี่ยมา
เอ้ย
รีบพูดเลยเร็วๆ
เฮ้ย เล่าก็เล่า คืองี้
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยผมไปคุยงานกับเจ้าของร้านอึ่งกบแซบอีหลีมา
อืม
แล้วก็คุยงานกันดิบดีจู่ๆเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็โทรมาบอก
อืม
อ่า
ว่าจะขอยกเลิกงานไม่จ้างไปโปรโมทที่ร้านละ
เอา
เอ้า
เอา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องเฌออะคะ
ก็ที่เขายกเลิกเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเฌอเนี่ยไปบอกเขาว่าผมเนี่ยกินอึ่งไม่ได้แล้วผมกำลังฝึกกินอยู่แล้วต่อให้ฝึกไปนะก็กินไม่ได้อยู่ดี
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ซันแล้วน้องจะไปพูดแบบนั้นทำไมวะ
เออ
น้องพูดแบบนี้กับลูกค้าจริงเหรอ
จริงดิพี่ลูกค้าบอกผมเองอะ
แล้วแกได้ยินตอนที่เฌอพูดกับลูกค้าปะ
ก็ไม่ได้ยินแต่พอผมรู้เรื่องผมก็ไปโวยวายกับเฌอไงเฌอเนี่ยพอผมโวยวายปุ๊บก็เถียงกันมาเลยนะว่าเฌอผิดตรงไหนเฌอพูดความจริงผิดอะไร
หืม
เนี่ยเท่านี้ก็เท่ากับว่าเฌอยอมรับแล้วปะ
อืม
เฮ้ยไอ้ซันนี่ไงแกแบบ สองคนยังไม่ได้เคลียร์กันเลย ยังไม่ได้คุยกันให้รู้เรื่องเลย แล้วแกใช้อารมณ์เกินไปหรือเปล่าฮะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้นะเว้ย
นั่นสิคะพี่ว่าคุยกันดีๆดีกว่า
อืม
น้องเฌอคงไม่ได้ตั้งใจจะแฉน้องซันหรอกพี่ว่า
ใช่ค่ะเฌอเป็นคนแฉพี่ซันกับลูกค้าเอง
นะ
เฌอนี่แหละค่ะเป็นคนบอกว่าพี่ซันเนี่ยกินกบกินอึ่งไม่ได้ฝึกเท่าไหร่ก็ยังกินไม่ได้กินแล้วก็อ้วกทุกทีพี่ซันไม่เหมาะกับงานนี้หรอก
เนี่ยเห็นไหมพี่น้องทำขนาดเนี้ยน้องยังไม่รู้ตัวว่าผิดอีก
แล้วฉันจะรู้สึกผิดทำไมคะนี่มันเป็นเรื่องจริงอะ
โอ้โหน้องซันน้องซัน
รู้พี่รู้ว่ามันเป็นความจริงแต่มันใช้เรื่องนี้จะควรพูดหรือเปล่า
เอ้ยบักซันใจเย็นๆก่อน น้องเขาอาจจะมีเหตุผลก็ได้ที่พูดแบบนั้น
เหตุผลอะไรพี่นี่ผมเสียงานไปเลยนะ
ก็เฌอกลัวพี่ซันเสียงานนี่คะเฌอถึงพูด ก็พี่ซันอะฝึกกินกบกินอึ่งมาตั้งหลายวันแล้วก็ยังกินไม่ได้สักทีครั้งล่าสุดกินแล้วก็อ้วกใส่พี่พอลล่า ตีหนึ่งอยู่หน้าผากไส้ห้อยอยู่ที่คางไข่ค้างอยู่ในรูจมูก
ด้วย
มุกแล้วยังคันไม่หาย
ก็พี่เพิ่งฝึกมาสองวันไงเฌอฝึกหน่อยพี่ก็กินได้หรือเปล่าแล้วเฌอทำแบบนี้เฌอกำลังดูถูกในความพยายามของพี่นะ
เออใจเย็นไอ้ซัน
เฌอไม่ได้ดูถูกค่ะเฌอแค่เป็นห่วงก้นมาลือนี้เนี่ยพี่ซันต้องไปไลฟ์ให้ลูกค้าแล้วแล้วถ้าไปอ้วกพุ่งกลางไลฟ์เนี่ยจะทำยังไงคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับเป้าแตกโชว์ไข่กลางไลฟ์ของพี่แล้ว เหตุผลนี้ไม่ช่วยเหรอ เอ่อ งั้นก็ถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันเนาะ
เฌอแต่นี่มันคืองานของพี่ จะทำอะไรพี่ตัดสินใจเองด้วยตัวของพี่เองไม่ได้เชิญถือวิสาสะไปบอกลูกค้าแบบนี้
แล้วพี่ซันกล้าพูดเหรอคะ วันก่อนเนี่ยที่เขามาพี่ซันยังโกหกเขาอยู่เลยว่าต้มอึ่งเขาอร่อยเฌอรู้ค่ะพี่ซันลำบากใจ
ลำบากพี่ก็ลำบากหรือเปล่าไม่ใช่เฌอนะพี่ฝึกหน่อยพี่ก็กินได้
ถ้ามันกินไม่ได้ล่ะคะ
แล้วเฌอไม่เชื่อมันในตัวพี่เลยเหรอทำไม
เอ้ยบักซัน
พี่ซันก็หัดยอมรับความเป็นจริง
อ่ะ ไม่ให้กำลังใจกันดิ
โอ้ยน้องซัน
บ้างสิคะตัวเองกินไม่ได้พี่ซันก็ยอมรับความจริงบ้างฮะ
เอ้ยสัวสัวสัว
ก็ยอมรับสิตัวเองกินไม่ได้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต